ข้าพเจ้า นายวุฒิชาติมวยดี เกิดวันที่ 19 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2505 เกิดที่จังหวัดนครราชสีมา สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ เป็นบุตรของคุณพ่อคง คุณแม่สุดมวยดี มีพี่น้อง9 คน ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 94/6 หมู่ 3 ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการศึกษา ชั้นประกาศนียบัตร ประถมศึกษา ปีที่ 4 โรงเรียนสะเพลง หรือโรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2512 ถึง 2516 ชั้นประกาศนียบัตร ประถมศึกษา ปีที่ 7 โรงเรียนประตูชัยพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2517 ถึง 2518 ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 3 โรงเรียนประตูชัยพิมาย ปีพุทธศักราช 2519 ถึง 2521 ประกาศนียบัตร มัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2522 ถึง 2524 ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เอกดนตรีศึกษา วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช 2525 ถึง 2526 ปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 2529 ถึง 2530 ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปีพุทธศักราช 2550 ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านจรัส สปอ.บัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2529 ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านไกรคราม สปอ.หนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2531 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านดงประชานุกูล สปอ.พิมาย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2537 ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ และผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองขวางวิทยา สปอ.ปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2541 ผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนพิมายสามัคคีหนึ่ง สปอ.พิมาย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2546 และรองผู้อำนวยการ วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนพิมายสามัคคีหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2547 รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพุทธาวิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2548 ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านโคกเพชร วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2549 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเบื้อง วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 7 เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2551 ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวลอย วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 7 เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2553 ผู้อำนวยการโรงเรียนท้าวสุรนารี ระดมอนุสรณ์ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 7 เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2559 ผู้อำนวยการโรงเรียนกุลโน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 7 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2563 เกษียณอายุราชการ วันที่ 30 กันยายน 2566 รวมอายุราชการ 38 ปี ชีวิตการสมรส ข้าพเจ้าได้สมรสกับนางจารุวรรณมวยดี มีบุตรด้วยกัน3 คน คือ นายนราวุฒิมวยดี นายปิยวุฒิมวยดี และนายชัยวุฒิมวยดี ผลงานที่ภาคภูมิใจ ความภาคภูมิใจของข้าพเจ้า ในขณะที่ข้าพเจ้าได้ดำรงตำแหน่ง ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นประธานศูนย์เครือข่าย ผู้ทำประโยชน์ทางด้านการศึกษา ประจำปี 2565 โรงเรียนหนองบัวลอย บ้านนาตาหิน ตำบลหนองระเวียง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดหางบประมาณ โดยการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ประสานของงบประมาณ จากโรงงานอุตสาหกรรมโคราช หรือโรงงานน้ำตาล จำนวน 3 ล้านบาท ใช้เพื่อพัฒนาปรับปรุงบริบทของโรงเรียน ให้มีสภาพ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน โรงเรียนท้าวสุรนารี ระดมอนุสรณ์ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ร่วมมือกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดหางบประมาณ สร้างอาคารหอประชุมขนาดใหญ่ ใช้งบประมาณ 6 ล้านบาท โรงเรียนกุลโน ได้จัดการเรียนการสอน เป็นโรงเรียนแกนนำ โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโคดดิ้ง อีกทั้งยังร่วมมือกับผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้พัฒนาปรับปรุงทาสีรั้วโรงเรียน ทาสีทางเท้า ปรับปรุงซ่อมแซมถนนคอนกรีตภายในโรงเรียน ปรับปรุงทาสีหอประชุมโรงเรียน และจัดสร้างอาคารหลังคา อนุสาวรีย์ หลวงภักดี ขันธสิมา เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข แก่ลูกหลานชาวกุโนทุกคน คติประจำใจ จริงจัง จริงใจ กับทุกคน
ข้าพเจ้า นายยงยุทธ มุกดา เกิดวันเสาร์ที่ 16 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2506 เกิดที่จังหวัดนครราชสีมา สัญชาติไทย เชื้อชาติไทย ศาสนาพุทธ เป็นบุตรของคุณพ่อใหญ่มุกดา คุณแม่สงัดมุกดา มีพี่น้อง3คน ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 75/1 หมู่ที่ 2 ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการศึกษา ชั้นประกาศนียบัตร ประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนกุลโน อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2515 ถึง 2521 ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2535 ถึง 2536 ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2552 ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขา ช่างไฟฟ้า วิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2554 ถึง 2555 ประวัติราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 21 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2533 ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนกุลโน ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 ช่วยราชการที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอพิมาย ในปีพุทธศักราช 2533 ถึง 2540 เปลี่ยนตำแหน่งเป็นพนักงานบริการโรงเรียนกุลโน เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 เลื่อนตำแหน่งเป็นช่างครุภัณฑ์ชั้น 3 โรงเรียนกุลโน เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2553 เลื่อนตำแหน่งเป็นช่างไฟฟ้าระดับช.3 โรงเรียนกุลโน เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 เกษียณอายุราชการวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2566 รวมอายุราชการ 33 ปี ชีวิตการสมรส ข้าพเจ้าได้สมรสกับนางสมส่วนมุกดา มีบุตรด้วยกัน3คนคือ 1. นางสาวกวินทิพย์มุกดา 2. นายทิติสรมุกดา 3. นายทิติสันมุกดา ผลงานที่ภาคภูมิใจ ความภูมิใจของข้าพเจ้าในขณะที่ข้าพเจ้าได้ดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนกุลโน ผมประทับใจอย่างไม่มีวันลืม เพราะสถานที่นี้ให้ผมได้ทั้งความรู้ ประสบการณ์และสิ่งที่ดี มีคุณค่าต่อชีวิตมากมาย ได้เพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชาที่เป็นกัลยาณมิตร ซึ่งต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอมา คติประจำใจ ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน